สวัสดีครับพี่น้อง FC พาพี่น้องมาเฮ็ดกับข้าวเด้อครับมื้อนี้เฮ็ดกับข้าวจะเป็น สิพาพี่น้องอ่อมไก่นะครับ อันนี้เป็นบักอื้อพี่น้อง ครับ บักอื้ออันอ่อนนะครับ เอามาจากบ้านนอก แล้วก็มีลูกโดดนำนะครับ ส่วนก็เป็นเนื้อไก่บ้านนะครับพี่น้อง ผักเฮาในการใส่ในอ่อมนะครับ ก็สิมีผักชีลาวนะครับ แล้วก็หอมบั่วครับ แล้วก็ ผักอิหยังวะนี่ ผักกาดอิหยังบุนะครับ จำบ่ได้คือกัน ซื้อนำแม่ค้ามา นี่เป็นถั่วฝักยาวนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเฮ็ดนะครับ ตามขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับ เตรียมผักเตรียมหยังแล้ว เราก็เอาไก่มาคั่วเลยพี่น้องบัดนี้ ไก่ครับ คั่วใส่น้ำปลาร้า แล้วก็ ตำบักพริกใส่นำพี่น้อง คั่วให้มันสุกซะก่อนครับ จั่งค่อยสิใส่น้ำตามทีหลังนะครับ แล้วก็ รวมถึงผักนำนะครับ ผักเราใส่ขั้นตอนสุดท้ายก็ได้ เพราะว่าคันต้มโดนไปผักมันก็สิเปื่อยโพดนะครับ มันสิบ่แซ่บพี่น้อง คั่วไปเรื่อยครับพี่น้อง คั่วไปจนว่าไก่สุก น้ำปลาร้าหอมๆ ครับพี่น้อง มันเดือดข้าวมันไปคั่วไป เมื่อเราคั่วไก่นะครับ ให้มันหดตัวแล้วนะครับ ได้พอสมควรนะครับพี่น้อง ไก่มันหดตัวพอสมควรแล้ว รู้สึกว่า น้ำมันก็สิแห้งจักหน่อยนะครับ เราจั่งค่อยเติมน้ำทีหลังนะครับ มาเติมน้ำนำกันครับบัด เติมน้ำนะครับ ประมาณนี้ จวดเลยพี่น้อง เติมมา รอให้มันเดือดครับบัดนี้ จั่งค่อยใส่พวกผัก แล้วก็ปรุงเครื่องนะครับ หม้อเดือดแล้วพี่น้องบัดนี้ นะครับ เอา ฟักทองนะครับ ฟักทองลงไป ฟักทองลงไป คนเข้ากันแล้วพี่น้องบัดนี้ เอาไว้ซะก่อน แม่บ้านว่าบ่ให้คนนะครับ ต้องคนกันว่าเดี๋ยวบักอือมันสิเละปะนะ ขั้นตอนต่อไปพี่น้อง เอาผักนะครับ เห็นบ่ครับ ผักเราเตรียมไว้แล้วนะครับ ใส่ลงไป กินผักหลายๆ อันนี้ไก่บ้านนี่พี่น้องนี่ อ่อมไก่บ้าน หอมห่วยๆ เลยพี่น้อง กับข้าวยามมื้อเช้าเด้ครับนี่ สำหรับวันหยุด บ่ต้องใส่น้ำหลายเลยพี่น้อง เพราะว่าน้ำจากผักมันสิออกมานะครับ คนซะก่อน อ่อมกินผัก อ่อมกินผักพี่น้อง กำลังได้ที่เลยพี่น้อง กดโละเลยครับ เดี๋ยวซิมน้ำซะก่อน เป็นจั่งใด แซ่บ แซ่บแล้วพี่น้อง สำหรับอ่อมไก่นะครับ เป็นไดพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้อง กินอ่อมไก่นำกันแซ่บๆ ครับ สำหรับวันหยุด ไก่บ้าน หอมห่วยๆ ครับ คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ